โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวร้ายนะผม ทุกคนดูนี่นะ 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 ผมจะโชว์มายากลให้ดู ดูนี่นะ ดูนี่นะ โบ๊ะ เป็นไง เป็นไง ผมโชว์มายากลละ เป็นไง ก็ใครที่มีเพื่อนผมก็ลบออกได้เลยนะครับ เออ เพราะว่าผมโดนแบนแล้ว เข้าไอดีตัวเองไม่ได้แล้วตอนเนี้ย เออ โดนแบนเมื่อตอนเช้านะ ถามว่าผมไปทำอะไรมา ผมไปเล่น 4-4 กับเพื่อนมา แล้วมันมีคนซ้ำศพใช่ไหม ผมก็เลยแบนเขาไป เออ แต่รอบนี้ไม่คิดว่าจะโดนถาวร ซึ่งตอนเช้าผมก็แบบโดนแบนแค่ 6 วันใช่ไหม แต่พอผมจะเข้าไอดีตัวเองปั๊บ โดนแบนชั่วคราวครับผม เนี่ยทุกคนดูนี่นะ ใช่ ใช่ มายากลครับ เออ มายากลแบบโดนแบนเลยอะ โชว์ไง ปั๊บ <laughs> ซึ่งถามว่าใครที่มี เดี๋ยวพี่เงียบก่อนแป๊บนึง ใครที่มีเพื่อนผมก็ลบออกได้เลยนะครับ เออ ชื่อนี้นะครับ ก็ตัว V นะครับ แล้วก็เลขไอดีไปค้นหาเลย 9346115485 นะ ลองไปค้นหาได้เลยว่าไอดีผมโดนแบนนะผม เข้าเกมไม่ได้ด้วย อ่ะ เนี่ย ก็เอาไอดีมาให้ผมดีครับ แป๊บนึงแป๊บนึง เออ ถามว่าผมเล่นเกมนี้ต่อไหม ก็ไม่รู้นะว่าจะเล่นต่อหรือเปล่า เพราะว่าไอดีเฟซบุ๊กผมโดนแบนไง เนี่ย ไอดีเฟซบุ๊กของจริงนะเนี่ย ถ้าพี่เห็นอะ มันจะโดนแบนเนี่ย ผ่านเฟซบุ๊กไง ผมไม่รู้โดนแบนได้ไง แล้วคุณดู ไม่รู้ว่าปลดแบนได้หรือเปล่า ถ้าปลดแบนได้ผมก็จะปลดไปนานแล้ว แต่ว่าถ้าผมปลดแบน เอ้ย ถ้าผมปลดแบนไปพี่เขาก็บอกว่าอะไรนะ รหัสติดดำใช่ไหมพี่ ใช่ปะ รหัสผมติดดำใช่ปะ ทำไมคนหาห้องอะ เออ รอบเนี้ยผมเข้าเกมไม่ได้แล้ว ก็เสียใจด้วย ถามว่าแคนผมยังอยู่ไหมอะ แคนผมก็ยังอยู่นะ แต่ว่าใครที่อยู่แคนผมก็ออกได้เลย โดนแบนเลยพี่ ไม่จะเหลืออะไรโดนแบนแล้วอะ เออ ไม่จะเหลืออะไรตอนเนี้ย ก็ออกแคนผมได้เลย ใครที่อยู่แคนผมก็ออกแคนได้เลย ใครที่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะ เออ อย่าเพิ่งเข้าแคนดีกว่า โดนแบนเดี๋ยวกู โอ้ เข้าหาโดนแบนทุกที โดนแบนในรอบ 3 ปีครับผม โดนแบนในรอบ 3 ปี เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มา แบนใครก็ช่าง ก็ไม่เคยโดนแบนสักที แต่พอรอบเนี้ยโดนแบนครับผม โอเค ผมมีแค่นี้แหละ แล้วสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม เจอกันนะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ตอนเย็นนะผม